ป้องเคยเจอตามไหม
เราไม่ได้เจอตามไหมเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ได้ฟังมาเรื่องของอุบัติเหตุอันเนี้ยเป็นเคสหนึ่งที่เฮ้ย มันมีการตามอันนี้เป็นเคสที่เราได้ยินได้ฟังมาคือเรื่องของผู้ชายสองคนพี่สมมติว่าเป็น1กับ2ก็แล้วกัน
ค่ะ
1กับ2เนี่ยมันก็ไปทานดื่มกันที่ร้านหนึ่งแถวๆรัตนทิเบศแล้วก็พอเสร็จแล้วตกดึกเนี่ยก็ขับรถกลับมาไอ้หนึ่งก็ขับไอ้สองก็นั่งมาระหว่างนั้นไปเจออุบัติเหตุมีรถหวอมีเจ้าที่มีอะไรแบบนี้แล้วก็บนพื้นถนนเนี่ยเหมือนกับมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่แล้วก็คนไอ้หนึ่งเนี่ยมันก็ขับรถมามันก็เห็นไอ้สองก็ทักเฮ้ยไอ้หนึ่งตายไหมวะ
อืม
ไอ้หนึ่งก็ดูแล้วเหมือนกับขับไปช้าๆเหมือนกับเวลาที่ตำรวจจะโบกให้เจ้าที่จะโบกให้ขับไปแต่
ก็ค่อยๆไป
อ่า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 
อันนี้ก็จะค่อยๆขับไปแล้วบอกบังเอิญผู้ชายคนที่นอนบนพื้นมองมาทางมัน
มองเหมือนตายแล้วอย่างนี้หรือหันเขา
เหมือนมองแบบมองเหมือนมองจ้องมาทางมันเนี่ยไอ้หนึ่งก็บอกว่า
อ่า อ่า
กูว่าตายว่ะแล้วค่อยๆไปก็ไป หลังจากนั้นคือวันต่อมาเนี่ยสิ่งที่ไอ้หนึ่งบอกว่าผมก็ไม่เคยเจอพี่ป๋อง หมาที่บ้าน แล้วก็หมาแถวนั้นอยู่ดีๆก็มาหอน อยู่หน้าบ้าน ซึ่งอันนี้ไม่เคยบอกมันก็ไม่เคยเจอปรากฏการณ์ที่ว่าดีก็หมาหอนหมาหอนเต็มไปหมดจากนั้นเนี่ยวันต่อๆมาก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับไอ้หนึ่งบ่อยครั้งเช่นกลับมาถึงบ้านเมียถามว่าทำไมเหม็นจังเลยอ่ะ
อืม
เหมือนเหม็นแบบทำไมกลิ่นตัวแบบเหม็น
อืม
ไปทำอะไรมาทำไมมันเหม็นอย่างนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งขับรถไปลงจากรถมาก็มักจะมีคนแซวว่าเอ้ยเพื่อนไม่ลงมาด้วยวะ
อื
เป็นอย่างเงี้ยอยู่บ่อยครั้งในช่วงระหว่างประมาณ3วัน5วัน7วันประมาณเนี้ยไปเติมน้ำมันตัวเองเติมเสร็จลงไปซื้อของมินิมาร์ทกลับลงมาเด็กปั๊มก็ยังแซวเอ้ยเพื่อนพี่ตลกดิ
ม
มันก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเราวะก็เริ่มคิดมากก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มไม่สบายใจเฮ้ยมันมีอะไรตามเรามาหรือเปล่าแต่ไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์นั้นเลยนะเพราะตัวเองพูดไปโดยที่ก็ไม่ได้ตั้งใจ
อืม เพราะนางก็ไม่ได้คิดอาจจะลืมไปแล้ว
ก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น จนปรากฏว่ามีวันหนึ่งเหมือนกับหลังจากที่เสร็จงานก็ไปนั่งกินในร้านประจำร้านเนี้ยแล้วก็ขับมาเส้นเดิมคือรัตนทิเบศ
อ๋อ
แต่ครั้งนี้มาคนเดียวไอ้สองไม่ได้มาตัวเองขับมาคนเดียวแล้วก็อาจจะเมาเมามึนๆไม่รู้แล้ววันที่ขับมาเนี่ยก่อนจะถึงตรงจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะโผล่มาจากด้านข้าง
Oh my
ขับอยู่เงี้ย
บน
god.
โผ
รถเหรอ
ล่มาในรถแล้วถามว่า มึงอ่ะตายยังเหมือนพูดกับเขาว่า เท่านั้นแหละรถมันก็พลิกคว่ำแล้วก็เสียหลักแล้วเกิดอุบัติเหตุตรงจุดเดียวกันกับที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันนั้นน่ะ
โอ้ย
แล้วบอกเฮ้ยจริงเหรอวะบอกพี่ผมแม่งโชคดีที่ไม่เป็นอะไรแล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าไม่มีอะไรตัดหน้าไม่อยู่ในรถอยู่ดีวิ่งวิ่งมาก็แถลงไปข้างทาง
สัส เฉยเฉย
แต่เดชะบุญที่มันคงยังมีบุญอยู่อ่ะก็เลยยังไม่เป็นอะไร เนี่ยเรื่องของวิญญาณติดตาม
หนูว่าเคยได้ยินอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่เรื่องนี้รู้แค่ว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะขับรถไปไหนแล้วข้างๆเป็นอุบัติเหตุไม่มองเลย
พี่ก็ไม่มอง
ไม่
จริงเห
พี่ก็
ถาม
รอไม่ควรมองเหรอ
พูดได้เต็ม
ไม่เอาไม่เอา
<coughs> พูดได้เต็มที่ว่าแบบเออไม่เป็นไรหรอกขอให้
ไม่มองไม่ทัก
ถ้าเกิดทักแต่ไม่มองได้
ปลอดภัย
ใช่ก็ต้องพูด
ปะ
หนูจะพูดอย่างนี้
อย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้
ใช่ใช่
อ๋อเหรอคือหมายถึงว่ายูเห็นว่ามีแต่ยูไม่ได้เห็นว่าเห็นแบบไม่ได้เห็นน่ะยูเข้าใจไหมแค่รู้ว่าวี่วอวี่
ตามความเชื่อ
ถ้ามันดูไม่เลือดสาดขนาดนั้นอาจจะมองว่าเออรถชนกันอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ยเป็นยังไงเราก็พูดแบบปลอดภัยไม่เป็นไรหรอกหนูพูดอย่าง
วออะไรเงี้ย
พูดดีดีกว่าแต่เนี้ยวันนี้หนึ่งมันพูดมาว่าเอ้ยคงตายแหละคือคงแบบไปมองปุ๊บแล้วคงไปเห็นแล้วคงไปพูดไง
นี้ อืม สบตาพอดีด้วย
สบตาพอดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราก็คงรีบขับไปนึกออกป่ะแต่บางคนชอบนะบางคนชอบที่จะแบบ
แล้วมึง แล้วมึงอะตาย ชอบดูชะลอ
ชอบดูชะลออะไรอย่างเงี้ย
<coughs>
อันนี้เป็นเรื่องของวิญญาณที่มาตามติด
แล้วมึงอะตายหรือยังโอ้โหอีดอก
โอ้โหน่ากลัวเลยอ่ะ
เนี่ยเราแบบเราฟังแล้วเฮ้ยบอกพี่ผมก็แต่ผมก็ไม่รู้มันเกิดแต่ว่าผมเมาไหมอาจจะเมาก็ได้แต่ที่สำคัญคือเฮ้ยทำไมต้องมาเกิดในจุดเดียวกันอุบัติเหตุตรงนั้นที่เดิมที่เมื่อสัก7 วันที่ผ่านมามันก็เกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ย น่ากลัวมาก